ครับสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมฟาเดลพาตกปลาเหมือนเดิมนะผม วันนี้ผมได้มีโอกาสได้หยุดนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป ออกไม้แต่ว่าผมไม่ได้พาไปตกปลาช่อนนะครับผมพาลูกๆไปด้วย ผมจะพาไป หากุ้งเต้นนะครับผมกุ้งฝอย ตามทะเลนะครับผมวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผม จะมีผลงานให้นานาได้ชมไหม เดี๋ยวเราไปลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกไป เข้าทะเล ที่เกาะแลหนังอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับผมไปกับลูกๆตอนนี้ก็ แวะซื้อเสบียงที่เซเว่นก่อนนะครับผม ก่อนออกเดินทางพาตัวน้อยไปด้วย ครับผม เด็กจะไปเล่นน้ำ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าผมจะมีผลงานให้นานาได้ดูไหม กุ้งเต้นนะครับพอดีอยากกินกุ้งเต้นผมก็เลยจะไปหาที่ทะเล ลองดูครับผม ไปกับน้องน้องอยู่หลังกระบะข้างหลังนะครับ ไปหากันสองคน ไปครับผม เดี๋ยวเราดูผลงานนะครับผม ก็ถึงหมายแล้วนะครับผม พาครอบครัว ออกมาปิกนิกด้วย แล้วก็มากับมือแห
มือแหคนเดิม
เนี่ยนะครับ พาเด็กถึงเด็ก มาเล่นน้ำด้วยเล่นน้ำทะเลเดี๋ยว ไปดู ไม้เราที่จะลงนะ จะเป็น
เดี๋ยวผมเดินหา
ตรงนี้นะครับโอ้น้ำโคตรใสเลย น้ำใสมากครับน้ำตื้นครับน้ำไม่ลึก
ไปพี่เดี๋ยวผมไปเดินหาฝูงปลากระบอกกัน
ไม้ที่สวยเลยครับผมเดี๋ยวเราจะมาล่ากุ้งกันนะครับไม้นี้ เดี๋ยวรอดูครับผม ว่าจะมีผลงาน ได้กุ้งเต้น กลับไปกินที่บ้านไหมนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวลุยกันก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม
ตรงนี้อ่ะพี่ <laughs> ตรงนี้อ่ะนี่ดูดิ
กำลังหาที่ ลงอยู่นะครับผม
นี่ลงจากตรงนี้ก็ได้พี่
หนา
ให้พี่ฝูงปลากระบอก
จะ เนี่ยนะ
ไปลงตรงนู้น
อุปกรณ์เรา
พี่
อวนลากกุ้ง
ฝากหน่อยดิ
ปลาเขาไม่คืออะไรอ่ะก็จะลงเร็วนะ
พี่เห็นฝูงไหม
ต้องไปเอาถังอีก
ดูดิ เดี๋ยวผมไปทอดก่อน
ต้องเอาถังเอาอะไรลอยไปด้วยนะ เอาไว้ใส่พวกปลาพวกกุ้ง
นู่นไงพี่เราไปช้อนที่รากไม้เลย
นั่นแหละว่าจะไปตรงนั้นแหละลากไม้ตรงนั้นนะครับผมขึ้นอยู่ แต่ว่าผมไม่ได้เอากล้องไปด้วยนะครับเดี๋ยวให้คนบนบกถ่ายไว้ให้ พอดี ไม่ได้เอา ที่ใส่กล้องบนหัวมานะครับผม
นี่ดอกไม้ทะเลนี่
อะไร
โคตรใหญ่เลยดอกไม้ทะเล
ไหน เนี่ย
ใช่
นี่มันแมงกะพรุนเลย
นี่พี่ลองแตะดูนะ นี่ดูนะ
แต่มันทำไม
หายวับเลยเอาไม่หายวะ
มันตายแล้วปะล่ะ
มันไม่ตาย
ถุงตีนไปแล้วนะ
ไม่ใช่ ดอกไม้ทะเลเนี่ย
ครับผมเดี๋ยว สักพักจะลงแล้ว อ่ะรองเท้าหล่น
พี่คิดว่าโดนไหม
มันจะได้ไหมหวานปลากระบอก เนี่ยว่าเตรียมตัวลากดีกว่าเนี่ย อย่าอยู่เรื่อย น้ำตื้น
ไม่ใช่
อะไร
ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเอาถังเอาอะไรก่อน
เดี๋ยวเอาแหไปไว้ก่อน
เดี๋ยว วางอุปกรณ์ไว้ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวกลับมาเอา
เอาเลยพี่ลงของ
จะรีบลงไปไหนอ่ะมึงจะรีบลงไปไหนอ่ะ ยังหาที่ลงไม่ได้ครับผม
เอาตีนไปแตะดอกไม้ทะเลเมื่อกี้เรียกว่าแมงกะพรุนแล้ว
แมงกะพรุนเลยดิ
ใช่เหรอ แสบตีนเลย
นั่นแหละ
ลงแพ้ด้วยดิ ไม่
นั่นไงปลาอะไร มันขึ้นนะ
ปลากระบอก ตัวไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ก็ทอดได้อะไม่ใหญ่ก็ทอดได้อะ
แกงส้มเหรอพี่อร่อยไหม
เดินก็เหนื่อยแล้ว
ในน้ำเหนื่อยกว่า
เดี๋ยวลงแล้ว
ฮะ ขี้เกียจลงแล้ว
เอาไว้นี่แหละ เอาไว้นี่แหละ กลับบ้าน
กลับบ้าน
นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาต
ไม่อยู่
ลงลากอวนก่อนนะครับผม
นึกว่าขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับนานาไม่ใช่
ยังไม่ได้ผลงาน เดี๋ยวได้ผลงานก่อน เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วกลับบ้านดีกว่าวะอย่างนี้ เด็กๆรอกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเล่นน้ำครับผม เด็กๆ
เดี๋ยวพี่ไปปลา
เกี่ยวกับกูนี่
ก็ไม่แน่
ได้หลายตัวได้กินกับ เอาไปยำนี่อร่อยเลย
เฮ้ หนีบเลยพี่เอาหนีบรักเรียน
ที่ห่อยังไม่ได้ออกเลย อร่อยเลยกูมา
กลัวลองเลย
ไปเอาแหเรื่อยๆ
พี่ลองจับปูดำแบบนั้นดูดิ กล้าปะล่ะ
ขนาดตัวเล็กแม่งเลือดไหล ปลาเลยตัวใหญ่ สูดขี้มูกสุดๆอยู่สิเลียนน้ำ ไปที่ห้องกันน่ะ ก็มีวัตถุมองอะไรแม่งกู ปิดกล้องเลย
ตอนนี้ก็กำลังลากอวนอย่างเมามันเลยนะครับนานา แดดแรงๆ ลมก็แรงด้วยนะครับผม นานามารอดูชมผลงานดูนะครับผมว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ตอนนี้ก็ลากเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ก็กำลังใกล้ขึ้นแล้วนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแดดนี่โคตรแรงเลย แทบไม่ไหวครับ กำลังเช็คอยู่ว่าจะได้กี่ตัว ตอนนี้ยกดูแล้วนะ
แมงกะพรุนนี่หว่า จับอยู่ตั้งนานอะไร
ปลาเล็กเต็มเลย
พี่สะบัดแรงๆเลย ไม่ออก ออกแค่โทรศัพท์
ก็สรุปผลงานนะครับผมมา ลากอวนกุ้งแต่ผิดคาดไม่ได้ สรุปได้กุ้งแทนเอ้ยไม่ใช่ได้ปู หอยแครงกุ้งไม่กี่ตัวนะครับผมกับปลาเก๋า แล้วก็ฝั่งนี้ มีหอยนางรม2ตัว พวกกุ้งหอยแครง ประมาณนี้ มาผิดคาดนะครับผมกะว่าจะได้กุ้งเต้นกลับไป ทำกินอดครับผมก็ขอบคุณที่นานาทุกๆคน ได้รับชมนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้หยุดได้ออกมาทำคลิปให้นานาได้ชมนะครับผมก็เดี๋ยวรอชม EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาไป ที่ไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีครับผม